รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
สวัสดีคุณผู้ชมครับอยู่กับผมน้าเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปาละกวงในวิทยาในรายการจุดเปลี่ยนสายแข็งรายการที่เราจะมาพูดคุยกับบรรดาผู้คนสายแข็งตัวตึงในวงการเกี่ยวกับเรื่องราวการใช้ชีวิตแบบสุดโต่งของเขาและอะไรที่ทำให้เขาเจอกับจุดเปลี่ยนวันนี้แขกรับเชิญของเราครับต้องใช้คำว่าอดีตคาสโนว่าสายเปย์เจ้าชู้ตัวพ่อครับเป็นทั้งพิธีกรนักแสดง commentator นักร้องเจ้าของธุรกิจมากมายเลยและตอนนี้แขกรับเชิญของเราก็พร้อมแล้วครับเสนาหอยคุณเกี่ยรติศักดิ์อุดมนาคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญครับ นั่งตรงนี้เชิญครับ
ไม่ใช่
นั่งดีๆ
ผมกังวลนะมัน
กังวลอะไรครับ
มันดูเงียบๆนะฮะ
อ่าจริงๆแล้วเราสองคนเจอกันบ่อยมากๆเลยพี่หอยก็ถือว่าเป็นพี่ชายของวงการบันเทิง
ครับ ฮะ ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อหลายสิบปีงานสร้างชื่อของคุณเลยก็คือรายการแกล้งคน
ครับผม
ในวงการบันเทิงแทบจะไม่มีใครที่ไม่โดนคุณแกล้งเลย
และก็ไม่มีใครคบด้วยช่วงนั้นครับเพราะตอนนั้นมันไม่มีรายการที่แกล้งคนน้อยมากน้อยมากน้อยมาก
น่าจะเป็นรายการเดียวเลย
ที่แกล้งดารานะ
ฮะทำมาประมาณถ้าเกิดนับเป็นเทปออกอากาศเนี่ยกี่เทปกี่ อี พี ฮะ
เจ็ดร้อย
จะบ้า
เจ็ดร้อย อี พี เกือบทุกคนในยุค แปดสิบ เก้าสิบ ต้องโดนรวมทั้งคุณก็ยังโดน
ผมจำได้คุณผู้ชม มีอยู่ครั้งหนึ่ง
เออ
ผมก็มีรถคลาสสิกที่ผมรักมากๆเลยแล้วก็เวลาพวกนี้เขาจะแกล้งใครเขาจะเขาจะประมาณใช่ว่าอะไรอ่ะย่ำยีของรักเขาก็มาลากรถผมไป
อ่า อ่า
เผอิญผมพกปืนผมจำได้ผมพกปืน
นั่นไง นั่นไง
ผมว่ากะลงไปจะยิงให้แหลกลาน
ครับ
ดีเหตุการณ์ไม่บานปลาย
ครับผมไม่ต้องห่วงเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาการทำแกล้งคนเนี่ยผมจะหาข้อมูลก่อนผมจะขึ้นกระดานเนี่ยทีมงานจะขึ้นกระดานเลยมีเป็นร้อยข้ออย่างคุณเนี่ยไปจากร้อยก็โอ้โหนี่คุณคุณรักรถเพราะฉะนั้นผมจะย่ำยีรถคุณ <laughs> ก็แค่นี้แล้ววิธีการที่ไม่ให้เกิดเรื่องคือคุณจะไม่รู้เพียงคนเดียวแต่คนรอบข้างของคุณทั้งหมด
อ่า อืม อ๋อ
จะต้องรู้เรื่อง
อ๋อไม่งั้น
ไม่ว่าผู้จัดการไม่ว่าเคยเคยมีแบบว่าแบบครอบคลุมไม่ถึงโดนจับเข้าคุกยังมีเลย
แสดงว่าเหตุการณ์บานปลาย
เอาตำรวจตำรวจนครบาลมาจับ
อ่า
ห้ามคุณติ๊กกลิ่นสี พี่ติ๊กกับพี่กิ๊กเนี่ยเขาคือคนที่ตั้งบริษัทรักหกหกขึ้นมา
อ่า อ่า
คือเรารักเขามากแล้วเราสนิทกับเขามาก
อืม
เราก็เลยคิดว่าเราจะตอบสนองบุญคุณเขาสักนิดนึงแล้วเราก็หาข้อมูลว่าเราจะทำยังไงกับคุณติ๊กกลิ่นสีดี
อ๋อคุณอยากจะสนองคุณรุ่นพี่โดยการแกล้งเขาซะหน่อย
สักนิดหนึ่งต้องแกล้งไป
คุณสารเลวมาก
สารแหน่ฮะผมสารแหน่
ครับผม อ๋อ
คือจริงๆเราก็บอกเอ้ยพอหาข้อมูลแล้วเฮ้ยเขาพูดอยู่โอ้พี่ชอบตอนนี้พี่พี่บ้ารถคลาสสิก
อืม
โอ้ยโดยเฉพาะเอ่อรถรถเบนซ์
เข้าทางพวกคุณเลยเพราะคุณจะย่ำยีของรักของผู้คน
เขาไม่ได้มีเขาไม่ได้มีเป็นของเขาไงแต่จริงๆเขาเคยเราก็ไปแอบถามมาปุ๊บเขาเคยไปคุยกับคุณวิยดาโกมลกุล
เหมือนที่คุณทำกับผม อ่า อ๋อคุณตุ๊กวิยดา
อืม คุณตุ๊กวิยดาเขามีรถอยู่คันหนึ่งแล้วแบบคลาสสิกมากๆเป็นเบนซ์คุณคุณติ๊กเคยอยากขอขับ
อืม
อ่าผมก็เลยโทรไปหาคุณตุ๊กวิยดาให้โทรบอกว่า
อ่า
ติ๊กเดี๋ยวพี่อ่ะจะไปพัทยาแต่ไม่ได้เอารถไปน้องน้องจะเอาไปขับเล่นไหม
อ่า
อ่ะคุณติ๊กได้ยินอย่างนั้นเอาสิครับ
อืม
แต่เราได้เอากุญแจเขาเรียกว่าเป็นกุญแจเสริมไว้
อืม
กุญแจเสริมที่เป็นอ่ากุญแจสำรองวันนั้นเขาแอคเลยเปิดประทุนปึ้งโอ้โหขับเข้าออฟฟิศเขาเลยซึ่งอยู่ใกล้ๆออฟฟิศเรา
กุญแจสำรอง อืม อืม
ปึ้งเสร็จปั๊บเราก็ได้ขับรถของเขา
ขโมยรถเขา
เรียกง่ายๆว่าขโมย แกเดินลงมาแกก็บอก ไอ้ กู
อ่า
รถไม่ใช่รถด้วย
อ่า
แล้วราคาตอนนั้นประมาณน่าจะสาม สามล้านกว่า
โอ้โห
หน้าแกซีดหน้าแกผืด แล้วเราก็ต้องมีการที่ผมบอกว่าคนรอบข้างจะต้องรู้หมดเพราะฉะนั้นคนที่รู้จักคุณติ๊กที่สามารถคุยเรื่องนี้ได้คือเป็นตำรวจแน่ๆ
อ่า อืม
ตำรวจยศใหญ่เลย
อืม
เราโทรไปเตรียมเขาแล้ว
อืม
ถ้าพี่ติ๊กโทรมาบอกว่าเดี๋ยวจัดการให้
อืม
เรากะจะปุ๊บแล้วพรุ่งนี้ค่อยคืน
อ๋อ
เราอยากจะเห็นสภาพสารรูปของเขาเวลาทำรถ
อ่ะ
คนอื่นในมูลค่าสามล้านหาย
ทิ้งเวลาให้เขาใจสั่นเล่นสักวันหนึ่งก่อน
โอ้แต่พอได้สักประมาณตอนบ่ายๆ
อ่า
พี่ป๋อที่เป็นตำรวจโทรมาไอ้หอยมึงเฉลยเถอะเพราะตอนเนี้ยไอ้ติ๊กมันจะบ้าอยู่แล้วแล้วเนี่ยโทรหาพี่ทุกๆครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เอาวะถ้าอย่างนั้นให้โทรกลับไปให้พี่โทรเลยบอกว่าเจอแล้วอยู่แต่แถวเทพลีลาเห็นรถมันขับอยู่แถวแถวนั้น
อ่า อืม
พี่ติ๊กก็เอาวะไป ขับไปตรงแถวเทพลีลา
อืม
จังหวะพอดีเลย ขับรถผ่านปึ้งแล้วกล้องเห็นอ่ะพี่ติ๊ก รถ ขับตามเลยเราขับตามเลยไอ้นี่รถก็หนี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 ขับจนจนสุดท้ายไปไหนไม่ได้เฉลย
อ่า
อ่าสารแน่ อย่าเอาออกนะ
ไม่ตลก
ลบทิ้ง ถ้าเอาออก ดูแจ้งตำรวจ แล้วแกก็นึกกลับแล้วไปเลยแล้วก็พยายามโทรพี่ติ๊กล้อเล่นนะสารแหน่ครับ
อ่า อ่า
ไม่รับสาย ไปตามถึงบ้านไปไม่เห็นไม่อยู่ไม่รับ
เออ เออ อ่า
ทำไงดีวะก็มันทำอะไรไม่ได้
อืม
จนอพอพอเข้าออฟฟิศวันรุ่งขึ้นตอนประมาณบ่ายโมงคุณเชื่อไหมรถตำรวจเกือบสิบคันอะ จอดหน้าออฟฟิศ จับผมอะ ไปที่หนึ่งเก้าหนึ่ง นี่คุณที่ที่แกล้งขโมยรถอะไรใช่ไหม เอ๊ะใช่ครับแล้วคุณทำแบบนี้ คุณอาจจะโดนวิสามัญนะคุณอาจจะโดนวิสามัญ เพราะฉะนั้นคุณจะต้อง ติดคุก รถตำรวจเกือบสิบคันอะจับผมอะ ไปที่หนึ่งเก้าหนึ่ง นี่คุณที่ ที่แกล้งขโมยรถอะไรใช่ไหม เอ๊ะใช่ครับคุณรู้ไหมถ้าทำอย่างนี้เนี่ย คุณอาจจะโดนวิสามัญนะ
อืม
จริงเหรอครับผมขอโทษครับ
อืม
ผมพี่พี่พี่ติ๊กมาไม่พี่ติ๊กเขาไม่คุยกับคุณเขาให้ผมคุยเพราะฉะนั้นคุณจะต้อง ติดคุก คุณอยากจะ หลุดไหมคุณยกมือสาบานต่อหน้าพระข้างหน้าพูดตามผม
อ่า
ผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วครับปุ๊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 บสักพัก
อืม
พี่ติ๊กเดินออกมากล้องเดินออกมาโอเคออกได้ละ ไอ้
<laughs> คุณโดนแกล้งคืน
ไอ้ติ๊กแขน
คุณโดนแกล้งคืน
ไอ้ติ๊กแขน
อ่า
ไอ้พี่ติ๊กโอ้โหแล้วติดคุกแน่ๆตอนนั้นอะ
เอาละอ่ะคุณผู้ชมฮะนี่ก็คือต้องใช้คำว่างานสร้างชื่อของผู้ชายที่เราเรียกเขาว่าเสนาหอยเนี่ยแหละฮะจากรายการสารแหน่แกล้งคนแต่สุดท้ายท้ายสุดคุณก็กลายเป็นคาสโนวา
ครับ ครับ อืม
ในความเป็นแบบว่าพ่อหนุ่มสายเปย์
เฮ้ย
แหม <laughs> ซึ่งดูจากทรงแล้วคุณไม่น่าเป็นคนเจ้าชู้นะ กายหยาบคุณไม่น่าดูเป็นคนเจ้าชู้นะ
โอ้ใช้กายหยาบด้วย
ไอ้คำว่าคาสโนวาเนี่ยฉายานี่มันได้มาจากยังไง
หนึ่งเที่ยวทุกวันสองเป จีบหญิงเยอะเอาง่ายๆคือตอนนั้นมันมันยังวัยรุ่นอยู่นะมันมันก็ทำทุกวิถีทางที่จะอยู่ในในทรงแบบนี้
อายอมรับว่าไอ้ความเที่ยวทุกวันของคุณเป็นที่ล่ำลือนะเพราะว่าไปไหนใครก็เจอ
ครับ แต่ก็ต้องพูดซ้ำๆกันอยู่ดีว่าเจอพี่หอยหน้าห้องน้ำนะเจอพี่หอยหน้าห้องน้ำ
อ่า แล้วไปดักหน้าส้วมเนี่ยมันได้ผลบ้างไหมได้เบอร์ได้คุยได้พากลับด้วยไหมนี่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 
อืม วันหนึ่ง มีผู้หญิงมา เชื่อไหมผมยาวสลวยเดินเข้ามาเหมือนโฆษณายาสระผมอะ
ผมปิวปิวเดินเข้ามาเลย
ปิวๆเดินมาคนเดียวเลย คือผู้ชายทุกคนในวันนั้นน่ะตั้งปณิธานเชื่อเลย กูจะต้องได้ผู้หญิงคนนี้
อืม
ทุกคนเป็นรวมทั้งผมด้วย
อืม
<laughs> ผมก็คิดว่า ยังไงก็ต้องได้แบบเออไม่ได้เบอร์ก็ได้อะไรวะ
อืม
จนผับปิด
อืม
ไฟเปิด
อืม
เพลงแอบเหงาขึ้นโอ้โหได้ล็อกเลยกำลังจะออกผ่านโต๊ะเขาเว้ย เพลงเพราะนะคะ
อ่ะอุ้ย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 
ใจบอมบอมบอมเลย
เอาแล้วเข้าแผนโอเค
เออพี่พี่กลับแล้วครับเออ
อ่ะ
ออฟ หนูก็จะกลับแล้วกันแต่ พี่ไปส่งหนูได้ไหมคะ
เฮ้ย
เชื่อไหมผู้ชายที่ เข้าไปหาเขาเนี่ยมองเป็นแบบโอ้โหแอคเลยอ่ะ
อ่า
บุแรกแต่ไม่กล้าพูดอะไรก็เดินเดินไปก็อ่าไป เรียกแท็กซี่ขึ้นปึ้งนั่งแท็กซี่มาปึ้งแล้วภาพตัด แล้ว ตัดไปตอนตื่นเลย
อ้าวเฮ้ยทำไมวะ
ผม อยู่ในผ้าห่มอ่ะ
อ่า
แล้วผมรู้สึกเลยว่าเขาน่าจะนอนข้างๆผมก็กลับไปก่อนอีกทีแล้วก็
อ่า
เขาไม่อยู่
อ่า
แต่เขาไปอยู่ไหนอ่ะ ผมได้ยินในห้องน้ำผม
อืม
เสียงอืม ไอ้ที่ผมจินตนาการเลยนะฮะว่า เขาคงจะอ่า สระผม
อ่า
แล้วผมมีไดอยู่ฮะ
อ่าอ่าอ่า
ผมนึกภาพอย่างนั้นโอ้โหน่าจะน่าจะสวยและก็เซ็กซี่มากๆผมก็กะว่าเอาวะ
อ่า
เปิดเข้าไป ภาพที่เห็นคือ อืม โกนหนวด วาย คนพวก อืมแล้วเขาแล้วเขา
ยืนยืนเท้าเอวยืนเท้าเอวคนเหรอ
แล้วแล้วคำเดียวที่เขาพูดเลย อุ้ย แล้วพี่ก็บอกอ่ะใช่ใช่ไหม แล้วเขาก็บอกว่า อืม แล้วเขาก็โกนไม่หยุดด้วย คงตอขึ้นน่ะเข้าใจว่าคงตอขึ้นน่ะ
ไอ้หนวดมันจะขึ้นเร็วมากอะไร
เร็วมากแต่คุณต้องบอกนะว่าเขาสวยมากถ้าเขาดูอยู่หรืออะไรเราไม่ได้บูลลี่ผมยังจำเรื่องของคุณเป็นเรื่องที่ผมจำไปตลอดชีวิตแล้วเขาขอโทษนะฮะเขาแปลงแล้ว เขาแปลงแล้วแต่ไอ้ไอ้ไอ้ตุ่มขนพวกนี้มันแปลงไม่ได้
คือต้องบอกว่าใช้ชีวิตแบบสุดโต่งแบบนี้นะฮะเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นี้ก็ถือว่าต้องระวังไว้หน่อย
ใช่ใช่ใช่
เอาเป็นว่านะฮะเรามีคำปรึกษาดีๆจากคุณหมอที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้
ครับ
เดี๋ยวผมพาคุณไปพบแพทย์
โอ้
ท่านนี้ก็เป็นอายุรแพทย์คลินิกอายุรกรรมจากโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับแพทย์หญิงปวรรัตน์ตติรังสรรค์สุขครับอ่ะคุณหมออยู่กับเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าเน็กสวัสดีค่ะคุณหอย วันนี้มีอะไรมาปรึกษาหมอคะ
สวัสดีครับคุณหมอครับเอ๊ะการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยสามารถติดต่อกันทางช่องทางใดได้บ้างฮะแล้วก็คุณหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงในเรื่องใดบ้างครับคุณหมอครับ
โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ จะสามารถติดต่อได้ผ่านทางการสัมผัสนะคะ ช่องทางที่มีเพศสัมพันธ์กันนะคะ ก็ได้ตั้งแต่เรื่องของช่องปากนะคะ อวัยวะเพศ หรือว่ารวมถึงผิวหนังบริเวณโดยรอบทวารหนักค่ะ
อ๋อแล้วโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยมีโรคอะไรบ้างครับคุณหมอครับ
ก็คือโรคหนองในเทียมนะคะ โรคหนองในแท้ ซิฟิลิสนะคะ เอช ไอ วี รวมถึงโรคติดต่อ เอช พี วี และก็เริมค่ะ
อืม
แล้วโรคไหนที่พบได้บ่อยที่สุดครับอาการของโรคเป็นยังไงครับคุณหมอครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะ หนองในเทียมที่พบว่าเป็นโรคที่พบบ่อย มีการติดต่อจากคู่นอนหนึ่งไปคู่นอนหนึ่งในผู้ชายเนี่ยแค่บางคนรู้สึกแค่ปัสสาวะขัดเล็กน้อย หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็เหมือนแค่เป็นน้ำใสๆออกมาบริเวณปลายอวัยวะเพศ ส่วนในผู้หญิงเนี่ยเป็นเพียงแค่เหมือนตกขาวเล็กน้อย หรือว่ามีอาการคันบริเวณช่องคลอดสามารถแพร่กระจายเชื้อให้กับคู่รักของตัวเองได้ค่ะ
มีวิธีสังเกตตัวเองได้ยังไงบ้างครับว่าเราเริ่มมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ครับคุณหมอ
ก็สังเกตได้จากถ้ามีอาการผิดปกติเพียงเล็กน้อย หรือว่าเราไปมีเพศสัมพันธ์ที่เราไม่มั่นใจในคู่นอนอะนะคะ หรือว่าเราสงสัยว่าเอ๊ะเราอาจจะมีความเสี่ยงในการที่จะไปสัมผัสโรคนี้หรือเปล่า เราสามารถมาตรวจเช็คที่โรงพยาบาลได้ค่ะ
มีขั้นตอนในการรักษาโรคทางเพศสัมพันธ์ได้อย่างไรบ้างครับมีกี่วิธีครับคุณหมอ
ขั้นตอนการรักษาถ้าเป็นหนองในเนี่ยรักษาง่ายมากนะคะ ถ้าเป็นหนองในเทียมเนี่ยรับรักษาโดยการรับประทานยาเพียงระยะเวลาสั้นๆก็รักษาหาย หรือว่าถ้าเป็นหนองในแท้รักษาง่ายเพียงแค่ฉีดยาแค่หนึ่งเข็มก็หายแล้ว
ถ้าแค่ทำ oral sex เนี่ยแต่ยังไม่ถึงขั้นมีเซ็กจะมีความเสี่ยงให้ติดโรคได้ไหมครับคุณหมอ
หมายถึงแต่ยังไม่จุ่มครับ
ในกลุ่มในกลุ่มของ oral sex ก็สามารถติดได้นะคะ โดยเฉพาะหนองในหนองในแท้เนี่ยจะทำให้เกิดเรื่องของทอนซิลอักเสบนะคะ เป็นหนองบริเวณทอนซิลได้ค่ะ หรือมีอาการเจ็บคอนะคะ คนไข้จะมาหาหมอด้วยเรื่องของอาการแบบเจ็บคอ แล้วก็มีหนองบริเวณทอนซิลค่ะ
เอ๊ะคุณหมอครับแล้วการมีเซ็กกันทางทวารหนักหรือทางใช้มือใช้นิ้วอะไรเงี้ยมันจะมีความเสี่ยงต่อโรคติดต่ออื่นๆได้ไหมครับคุณหมอครับ
โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยค่ะ จะเป็นการติดต่อจากบริเวณอวัยวะที่เราสัมผัสกันนะคะ ก็จะมีการติดต่อทางบริเวณทวารหนักได้ ซึ่งก็จะเพิ่มโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ง่ายขึ้น เช่นกลุ่ม เอช ไอ วี เอช พี วี นะคะ เอช ไอ วี คือการติดเชื้อไวรัสนะคะ ส่วน เอช พี วี เองก็คือเป็นกลุ่มของโรคหูดหงอนไก่นะคะ ถ้าเป็นเบาๆก็เป็นแค่หูดหงอนไก่ แต่ว่าถ้าอาการรุนแรงเนี่ยจะเป็นนำไปสู่เรื่องของการเป็นมะเร็งบริเวณทวารหนักได้ค่ะ หรือว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิงได้ค่ะ
แล้วถ้าชอบมีเซ็กแบบ one night stand ควร
อันนั้นแน
เข้าทางควรจะมีวิธีป้องกันตัวเองในเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมครับหรือแค่ใส่ถุงยางอนามัยก็เพียงพอแล้ว
่ ผมว่าต้องระวังผัวเขาด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ในกลุ่ม One Night Stand นะคะถ้ามีความเสี่ยงในกลุ่มเรื่องของ เอช ไอ วี เอช ไอ วี เราสามารถป้องกันได้ทั้งก่อนและก็หลังอันนี้สามารถปรึกษาที่โรงพยาบาลรับยาก่อนการมีเพศสัมพันธ์ได้นะคะเพื่อป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือกรณีที่เราป้องกันแล้วแต่เกิดถุงยางอนามัยแตกนะคะหรือว่าพลาดพลั้งไปไม่ได้ป้องกันในระหว่างวันนั้นนะเราสามารถรับประทานยาทันทีหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะอย่างช้าที่สุดภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ
มีวิธีแนะนำสำหรับผู้ที่สงสัยว่าตัวเองจะมีความเสี่ยงการติดโรคเพศสัมพันธ์แต่ก็ยังมีความเขินอายไม่กล้าอย่างผมเนี่ยฮะไม่ยอมไปตรวจ <laughs> นะครับคุณหมอ
ก็อยากแนะนำให้มาตรวจนะคะการติดเชื้อเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะเพราะว่าโรคนี้จริงๆก็ต้องบอกว่ามีมานานแล้วอะค่ะเป็นโรคที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณและแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยการรักษายังไม่ได้ทั่วถึงแล้วก็การแนะนำความรู้ยังไม่ได้ทั่วถึงถ้าเรามีความเสี่ยงนะคะไม่ต้องอายค่ะแนะนำให้มาปรึกษาได้ตามโรงพยาบาลทั่วไปได้เลยค่ะ อยากฝากถึงคู่รักทุกคู่นะคะถ้าจะมีเพศสัมพันธ์แนะนำว่าถ้ายังไม่พร้อมที่จะมีบุตรนะคะแนะนำให้ป้องกันการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์นะคะหรือถ้าต้องมีการเปลี่ยนคู่นอนก็แนะนำสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งนะคะแต่ในผู้ที่มีการติดเชื้อหรือว่าสงสัยว่าตัวเองจะติดเชื้อก็แนะนำให้มาเข้ารับการปรึกษาที่โรงพยาบาลทุกแห่งได้เลยค่ะ
เอาละครับขอบคุณคุณหมอมากเลยนะฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงปวรรัตน์ตติรังสรรค์สุขครับอายุรแพทย์คลินิกอายุรกรรมโรงพยาบาลกรุงเทพด้วยนะครับที่มาให้ความรู้ดีๆนะครับในวันนี้
ขอบคุณนะ ครับ
เอาละปัจจุบันนี้คุณไม่ได้เป็นแบบที่คุณเคยเล่าละ
มันผมว่ามันมันผ่านยุคมันมันจนตรงอิ่มตัวแล้วก็มันมันรู้สึกว่าเออมันมันต้องดูแลร่างกายบ้าง
อ่า เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ในช่วงหน้าในจุดเปลี่ยนสายแข็งของเราพักสักครู่เดียวครับ
ผมพร้อมประกาศเลยว่าผมมีซิกแพคแล้วคุณต้องกินข้าวกับผมเขาก็ประกาศเหมือนกันมีแฟนแล้ว
เยี่ยมเลยครับแสดงความยินดีด้วย
ไอ้ไอ้แปดก้อนที่มันขึ้นมาดิอยากจะ ถุยทิ้งอ่ะ
กลับเข้าสู่จุดเปลี่ยนสายแข็งครับในช่วงสุดท้ายเราอยู่กับแขกรับเชิญนะครับคุณเสนาหอย
ครับสวัสดีต้องสวัสดีอีกไหมฮะไม่ต้องนะฮะ
ก็ ไม่ต้องสวัสดีแล้วฮะไม่ต้องสวัสดีแล้วฮะ
ครับ
ต่อกันอีกสักนิดหนึ่งเมื่อกี้เราทิ้งท้ายกันไว้ในช่วงที่แล้วนะครับว่าความแหมความคาสโนว่านี่มันก็ต้องมาพร้อมสายเปย์
อืม
อ่า
มันต้องเปย์กันทั้งนั้นแหละคุณส่วนใหญ่แล้วถ้าสมมุติว่าแนวแนวนักศึกษามากกว่า
โอเค อ่า
นักศึกษามากกว่าซึ่งเราเนี่ยจะไม่ค่อยสนับสนุนทางด้านข้ามวิกฤตสักเท่าไหร่
อ่า
เราจะสนับสนุนเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้ามากกว่าตู้เย็น
ซื้อตู้เย็นให้
ตามหอเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีตู้เย็นให้ถ้าตู้เย็นตั้งอยู่ตรงนั้น
อ่าอ่า อ๋อ อืม
เขาจะได้เห็นเราเหมือนเรายืนอยู่ดูเขาอยู่ตลอดเวลา
คือมันเป็นตัวแทนของความปรารถนาดีเปิดมามีอะไรกินเต็มตู้
อ่า อ่า
แล้วหุ่นเราก็คล้ายๆตู้เย็น
ขายตู้เย็นด้วยตู้เย็นตู้เย็น
นะถือว่าเป็นการเปย์ที่น่าสนใจเป็นการเปย์ที่มีประโยชน์นะผมสนับสนุนนะฮะเปย์ขนาดนี้โดนหลอกไหมคุณ
ครับผม ครับผม คือต้องยอมรับว่าอย่างสารล่างของเราหรือว่ากายหยาบของเราเนี่ยมันเป็นแบบนี้เนี่ย
อืม
เราก็ต้องเข้าใจว่าบางที ควรจะแกล้งโง่
ก็คือพูดง่ายว่า
รู้ว่าหลอก
แต่เต็มใจให้หลอก
ให้หลอก ถ้าเราคิดจะคบกับเขาจะคุยกับเขา
อืม
แกล้งโง่ซะบ้าง <laughs> ของสำหรับผมนะ
อืม อะไรทำให้พี่หอยมีความรู้สึกว่า พี่หอยอยากเลิกใช้ชีวิตแบบนี้แล้วเพราะว่าปัจจุบันคุณก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเดิมๆแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
อะไรทำให้คุณหยุดเจ้าชู้ละ
ผู้หญิงฮะ
อืม
ผู้หญิงเหมือนเดิมผมชอบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ยอยากให้ผมมีซิกแพค
อืม
แล้วถ้ามีซิกแพค ผมจะได้กินข้าวกับเขา
อืม
นั่นก็คือคุณอุ้มลักขณา
อืม
ผมโคตรต่อต้านเลยกับการที่จะต้องเข้า คุณเคยเดินเข้าไปไหมคุณมีคำถามไหมเฮ้ยทำไมคนมันต้องมายกยกอะไรเหล็กอะไรหนักๆเพื่อที่ทำให้ไอ้ตรงนี้มันโตขึ้นไอ้นี่ผมว่ามันมันมันไม่เข้าใจ
ดู ดูประหลาดโอเคอืม
ดูประหลาด ผมก็เลย ไม่แต่อยากกินข้าวนะเอาลองดูวะซึ่งตอนนั้นผมตัวเขียวผมตัวเขียวแล้วก็ตัวอ้วนน้ำหนักตอนนั้นแปดสิบห้าจำได้เลยเราจะทำยังไงให้ลดน้ำหนักได้วะ
อืม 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 อืม
ก็เลยหาวิธีตัวเองโดยการคุณผมจำได้เลยนะในพอตอนนั้นน่ะมีข่าวออกไปว่าผมจะทำซิกแพคและกินข้าวกับอุ้ม
อืม
คุณวูดดี้ส่งอาหารคลีนมาให้
อ๋อได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่าย
หลายฝ่ายผมจำได้เลยคุณวูดดี้ส่งมาผมกินอาหารคลีนผมกินไปปั๊บ
อร่อยชอบ
รสชาติไม่ได้แล้วผมก็ไม่กล้าบอกเขาเนี่ยเขาไม่รู้นะเนี่ย
อ่า
ผมใช้เวลาสองเดือนเขาส่งมาให้ผมคนที่รับประทานคือแม่ผม ผมบอกเลยแม่ผมคลีนมากตอนนั้น
สุขภาพดีเลย
บอกเลยนอนลอยน้ำได้ เป็นแม่ชีลอยน้ำเลยโอ้ยแม่คลีนมากแต่ผม ผมเลยเอ้ยหาวิธีในการการการดูแลสุขภาพด้วยด้วยวิธีของผมเองผมก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายของเราเนี่ยควบคุมได้นะผมกินเหมือนเดิมผมทำอะไรเหมือนเดิมอะไรก็แล้วแต่แล้วผมก็สามารถผ่านตรงนั้นมาได้ผ่านตรงนั้นมาได้ผมผมมีซิกแพคครับผมพร้อมประกาศเลยว่าผมมีซิกแพคแล้วคุณต้องกินข้าวกับผม
อืม อืม
เขาก็ประกาศเหมือนกันว่าเขา มีแฟนแล้ว
เยี่ยมเลยครับแสดงความยินดีด้วยครับ
เชื่อไหมไอ้ไอ้แปดก้อนที่มันขึ้นมาจริงๆเนี่ย
เออ
มันแทบแบบอยากจะ ถุยทิ้งอะ ถุยทิ้งว่าอย่างนั้นแต่ พอผมส่องกระจกอีกครั้งหนึ่งหลังจากตรงนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยการดูแลสุขภาพ ผมลดน้ำหนักแปดสิบห้าโลมาเหลือเจ็ดสิบโลภายในสองเดือน
อืม
แล้วเขาก็ไลน์มาถามนะพี่พี่เลิกทำนะ
อืม
น้องน้องอุ้มเขาบอกอย่าเลิกทำนะพี่
อืม
หนูยังเป็นแรงบันดาลใจให้ให้ให้พี่หรือเปล่า
อืม
เอ้ยผมไลน์กลับไปเลยนะผมบอกว่าตลอดชีวิตเพราะผมรู้สึกผมชอบร่างของผมร่างนี้มาก
อืม
ผมไม่นึกว่าผมจะทำร่างนี้ได้เพราะคุณเพราะหลังจากนั้นผมหลังจากนั้นเนี่ยมาเป็นเวลาเกือบน่าจะสี่ปีผมก็ยังน้ำหนักเท่านั้น
อืม อืม
แล้วผมรู้สึกว่าร่างกายของเรามันดูทำอะไรได้เยอะขึ้นมากเลยพอเรารู้สึกเรามาดูแลตัวเอง
เอาละฮะวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดเปลี่ยนสายแข็งอีก อี พี หนึ่งที่
ครับ
แหมครบรสจริงๆ
ครับ
ผู้ชายคนนี้ก็มีความวาไรตี้ในตัวเองสูงมากผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมามากมายมีจุดเปลี่ยนหลายจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขากลายเป็นคนที่ดีขึ้น
ครับ
และวันนี้ก็ค้นพบความหมายของการมีชีวิตในแบบของคุณเองนะครับขอบคุณพี่หอยที่มาพูดคุยกันนะครับขอบคุณมากครับเอาละฮะแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีของเรานั่นก็คือ
จ้ะ ขอบคุณครับ
BDMS นั่นเองนะครับแล้วก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับว่าอย่าให้อดีตที่เคยสุดต้องมาหยุดอยู่กับหมอนะครับวันนี้เราสองคนลากันเลยนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ แล้วทำไมคุณต้องไปยืนหน้าห้องน้ำอ่ะ
จุดยุทธศาสตร์สิ่งที่ผู้หญิงจะต้องเดินมาตรงนี้คือห้องน้ำ
อ๋อโอเค
อ่าบางทีผมไม่ได้เมาเหล้านะเมากินเนี่ยนะแอมโมเนียเข้าอาจจะเมา
เมนจี เมนจี
แน่ ที่บางทีก็เมา